มาซื้ออะไรครับ มาม่าอยู่ด้านนี้ เอ้มาเอาของมาใส่เรา ฮะหนักเข้าไปอีก ลองหกคารมนะลูก
เออนั่นแน่นั่นแน่
มาช่วยจ่ายตลาดนะ